มีกันหรือยังกับ promo Vanguard Maelstrom มีกันหรือยังกับ promo Vanguard Maelstrom ค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าการ์ดไฟแวนการ์ด ดี ซี พี ศูนย์แปด เนี่ยกำลังจะเข้าวันที่ สิบ ธันวาคมนี้นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่ามีทั้งหมดอ่า promo เนี่ยมันมี สาม ตัวเนอะที่ออกมาให้เราซื้อกันในงานสำโรงไอ้พวกโปรซื้อขายต่างๆนานาอะไรพวกนี้ใช่ไหมโอ้ยผมพี่ยะก็จะมี Maelstrom นะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นพี่ยะก็ได้ทำคลิปของมิโนวาไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยมิโนวานะคะ แล้วก็ของลูเคียพี่ยาก็ทำไปเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะสำหรับลูเคีย แต่วันนี้เนี่ยเรามาทำตัวของ Maelstrom นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าไอ้เจ้า promo เนี่ยที่มันรัดเข้ามาเนี่ยทำให้ Maelstrom เก่งขึ้นขนาดไหน แล้วก็ความน่าเล่นของ Maelstrom เนี่ยมีอะไรบ้างแล้วกันเนอะแบบลูกเล่นต่างๆนานา ถ้าเรานึก Maelstrom ไม่ออกก็ให้เรานึกถึงการเล่นของแฟกเบิร์กดากอนที่กลับมาเป็นในแบบ Encounter เนอะเพราะว่ามันก็ที่ผ่านมาเราจะมีคาเงโร่เรามีรอยัลพาลาดินแล้วใช่ไหม แล้วก็มีชาโดว์พาลาดินด้วย แต่ตอนนี้เรามี clan เพิ่มมาสาม clan มีตัวของเจเนซิสมีเพลมูนและมีอควาฟอสซึ่งอควาฟอสก็จะกลับมาในรูปแบบของ Nation Stoicheia นะคะ ก็จะเป็นตัวของชื่ออะไรเอ่ยพี่ยาขออนุญาตอ่านก่อน Brave Shooter แห่งกระแสจู่โจมนะคะใบนี้ก็จะเป็น promo เสริม Aqua Force ทำให้มีความเก่งมากยิ่งขึ้นในการเล่น Maelstrom นั่นเองก็ ใครยังไม่มีก็ต้องไปจับจองกันนะสำหรับใบนี้เนาะมันทำให้ deck เล่นง่ายขึ้นแล้วก็เก่งขึ้นด้วยนั่นเองนะคะ ก็ ถามว่าอันนี้เป็นคลิปเล่าก่อนออกใช่ไหมแล้วก็ยังไม่ได้แนะนำตัวอย่างเป็นทางการก็สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง AYAMA Capital กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้พบกับรายการเล่าก่อนออกกับ deck Aqua Force นะคะใน Vanguard D นั่นเองนะคะ การกลับมาครั้งนี้ถือเป็นการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ของ Aqua Force เลย เพราะว่าเลือก unit นะคะ Maelstrom กลับมาฟื้นคืนชีพใน format D นะคะ แล้วก็ออกมาพร้อมกับ promo ใหม่ รวมไปถึงพี่อาจะบอกทุกอย่างเลยนะคะ ก่อนจะขึ้นภาค ดี แซด เนี่ย Maelstrom มีอะไรบ้าง แล้วก็จะได้เล่นอะไรบ้าง เก็บอะไรบ้าง ซึ่งต้องเกริ่นเลยว่า Maelstrom เนี่ยถ้ามองจริงๆแล้วของในสายค่อนข้างน้อยเลย เราจะยัดสามมันแบบมาหึมาเลยจริงๆ ใครที่มีแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะคะ แต่ใครที่ยังไม่มีแล้วอยากซื้ออยากเล่นก็ต้องเก็บนะคะสำหรับใบพวกนี้เนาะแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาด้วย เราจะเก็บ Maelstrom เนี่ยต้องเก็บอะไรบ้างนั่นเองนะจ๊ะ
อ่ะมากันเลยนะคะสำหรับมังกรพายุสีน้ำเงิน Maelstrom นะคะ Nation Stoicheia clan Aqua Force นะจ๊ะ สาย Tear Dragon ของเรานั่นเองซึ่งก็กลับมาเป็น clan Encounter นะคะ มีความสามารถในการโจมตีของเขาที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะคะ ก็คือ active ที่ช่อง van หนึ่งครั้งต่อ turn ทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบเป็นค่า cost เลือก unit clan Aqua Force หรือ Tear Dragon จากใน soul หนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard และไอ้เจ้าตัวนั้นจะได้รับความสามารถเมื่อโจมตี vanguard ของคู่แข่งที่เป็นเกรดสามหรือสูงกว่า และการโจมตีนั้นเป็นครั้งแรกนะคะของ turn counter blast หนึ่ง stand unit นี้นะคะจนจบ turn และเมื่อจบ turn ก็นำกลับเข้าสู่ soul ไปนั่นเองนะจ๊ะ อีกหนึ่งความสามารถ auto vanguard เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard ถ้าการต่อสู้นั้นเป็นครั้งที่ สี่ หรือมากกว่าของ turn จั่วการ์ดหนึ่งใบเลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบ retire คุ้นๆไหม แค่ไม่ขอการสามใบเท่านั้นแหละ มีจั่ว มียิง ก็ประมาณนั้นคล้ายๆแฟกเบิร์กกันเนาะ อีกหนึ่งตัวนะคะสำหรับ Tidal Assault นะคะ เป็น unit ที่เรารู้จักกันดีนะคะ เพราะว่าเราจะเคยคุ้นหน้าคุ้นตาใน Vanguard ภาค G และ Vanguard ภาค V นะคะ ที่เราเล่นกันมาโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยกลับมาในภาค D มีความสามารถก็คือ auto rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี soul blast หนึ่งเลือก vanguard ของคุณหนึ่งใบที่มีชื่อเมลสตอมในชื่อการ์ดจะบวก ห้าพัน จนจบ turn นั่นเองนะจ๊ะ และอีกหนึ่งความสามารถ auto rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี ถ้าการโจมตีนั้นเป็นครั้งที่ สอง ของ turn นี้และ vanguard ของเรานะคะ stand อยู่มีคำว่าเมลสตอมในชื่อการ์ด counter blast หนึ่งใบค่า cost เพื่อ stand unit นี้นั่นเองนะจ๊ะครับใครครับคาคุ้นหูคุ้นตากันไหมความสามารถแบบนี้ไอตัวหน้าตาแบบนี้นี่แหละที่มันทำให้ clan อควาฟอร์ของเรานะคะ ดูเก่งเก่งนะจ๊ะ นี่ก็จะเป็น triple rare สองใบนะคะเมลสตอมและ Tidal Assault และในบล็อก ซี พี ศูนย์ แปด จะมีออเดอร์สุดเทพของเมลสตอมอยู่ คือถ้าไม่มีการ์ดแบบนี้เมลสตอมก็จะดูไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่นะ เพราะมันเป็นเซตออเดอร์นะคะ สุดเก่งนั่นเอง มีความสามารถเมื่อเล่นการ์ดนี้นะคะ ก็ต้องเป็น van เมลสตอมเท่านั้น แล้วก็มีเมื่อเข้าสู่ order zone จะได้ความสามารถทั้งหมดดังต่อไปนี้อย่างแรกเลือก unit clan อควาฟอสหรือ Tear Dragon จาก drop zone ไม่เกินหนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard อีกหนึ่งความสามารถเลือก rear guard ของคุณหนึ่งใบ power บวกห้าพันตามจำนวนพายุแห่งการพิพากษาใบอื่นใน order zone ทุกทุกหนึ่งใบจนจบ turn ย้ำว่าใบอื่นมีสองใบก็บวกห้าพันใบอื่นนะจ๊ะว่าใบอื่น และถ้าพูดถึงของซ้ำในอนาคตที่จะออกก็คือบล็อกแปดออกสายมาแล้วใช่ไหมข้ามบล็อกสิบนะคะไอ้เก้าบล็อกเก้าบล็อกสิบก่อนข้ามไปแล้วจะออกอีกทีหนึ่งคือบล็อกสิบเอ็ดนั่นเองนะจ๊ะ ก็จะเป็นของซับ clan อควาฟอสเพียง clan เดียวกับพวก Tear Dragon นั่นแหละสามารถเอามายัดลง deck นี้ได้หมดเลยนั่นเองนะคะ ได้ของเสริมอีกทีคือ บี ที สิบเอ็ด นะ
และมีการ์ด promo ประจำสายอีกหนึ่งใบนะคะเบฟชูเตอร์แห่งกระแสจู่โจมมีความสามารถ continue ที่ช่อง rear guard unit นี้จะบวกพลัง ห้าพัน ตามจำนวนการ์ดพายุหนาวีสี่คำใน order zone ของคุณทุกๆหนึ่งใบมีสี่ใบก็บวกเป็น สองหมื่น นั่นเองนะจ๊ะอีกหนึ่งความสามารถ auto rear guard แถวหลังเมื่อจบการต่อสู้ที่ rear guard ใบอื่นของคุณ ที่อยู่ในแถวตั้งกับ unit นี้ทำการโจมตีนะคะ ถ้า vanguard ของคุณติดชื่อเมลสตอมในชื่อการ์ดหนึ่ง counter blast เป็นค่า cost เลือก rear guard ของคุณหนึ่งใบสลับที่กับ unit นี้นึกภาพไม่ออกใช่ไหมล่านเป็นนึกภาพของตัวอะไรอะไอเกรดหนึ่งอะของภาค V ที่มัน เอามาสลับตำแหน่งอะอย่างนั้นแหละ ก็คือคอลัมน์เดียวกันอะยาโยกขึ้นไปตี สมมุติเราต่อเกสองเกสองใช่ไหมอะตัวนี้ตีสามหมื่นอีกตัวหนึ่งโยกมาตียี่แปดก็ได้อะไรเงี้ย ก็คือสลับกันมาตีอะไรประมาณนั้นนั่นเองจะทำให้มี wave เพิ่มได้นะคะไปต่อกันด้วยความไวนะคะ อันนี้จะเป็นการ์ดที่สามารถหามาใส่ deck ได้นะคะ มีความสามารถในการเล่นกับ deck เมลสตอมนั่นเองนะจ๊ะ ก็จะมีไอตัวเกรดหนึ่งเนี่ยแต่ที่สามารถหงาย dam ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นเสือนะคะที่จิ้มบวกพลังได้ก็แล้วแต่ หรือจะเป็นตัวเกรดหนึ่งก็ได้ที่ลงมาจิ้มบวกห้าพันเจ้าตั๊กแตนทอดก็ได้ แต่ว่าอันนั้นจะไม่ติดพวก Tear Dragon หรือพวกคล้ายๆอควาฟอร์เนอะถ้าเราดูรูปร่างลักษณะดีๆอ่ะ เวลาเราจะเล่นเมลตอมใช่ไหมมันบอกเผ่าและพี Tear Dragon แล้วก็มาดูที่ข้างล่างอะช่องเผ่า ถ้าติด Tear ก็สามารถเลือกไปใส่ deck ได้ ถ้าเรามีความคิดสร้างสรรค์พออะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ดูรูปร่างลักษณะของพวกการ์ดที่มี art ล่าอารูปร่างของมันที่คล้ายๆทหารเรือเนี่ย เราก็ดูความสามารถถ้ามันเหมาะที่จะใส่แล้วเล่นได้ก็ยัดมันลงไปนะจ๊ะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะคะใบนี้เป็นใบชุบที่โคตรจะดีเลยดีอันชานะคะ ลงจากมือเอามาชุบ
ดีมากๆสำหรับเดียนชา ส่วนเลกาลิสที่ออกมาในบล็อกก็จะมีแค่จอกอะก็เล่นจอกไปก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดู deck list กันเลยดีกว่าจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะจ๊ะ อันนี้เป็น deck list คร่าวๆในตอนที่ ดี พี ที ศูนย์แปด ออกนะคะสัดส่วนของการ์ดก็จะใส่ประมาณนี้เลยนั่นเองนะจ๊ะ ก็ดูดูกันไว้ให้ดีว่าตัวไหนสามารถหาได้ตัวไหนสามารถลดได้ถอดออกหรือจะเพิ่มตัวไหนก็แล้วแต่เรานั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็ใน list เนี่ยจะใส่ออเดอร์เพียงแค่สองใบแล้วใส่จอก persona อะไรด้วย เพราะจริงๆแล้วอะแล้วว่าเราอาจจะไม่อยากทำการเล่นเซตออเดอร์แล้วเราอาจจะทำอยากแบบอยากทำอย่างอื่นมากกว่าเนาะเราไม่อยากถือออเดอร์ค้างไว้เยอะ เพราะเนื่องจากว่าสองใบนั้นถือว่าเป็นในปริมาณที่เพียงพอสำหรับตัว deck และเราก็เอาที่ไปใส่อื่นไม่ว่าจะเป็นใบชุบใบเพิ่มพลังใบที่สามารถสลับตำแหน่งได้ซึ่งอันนี้มันยังไม่ได้มี promo สลับตำแหน่งใช่ไหมถ้าจะถอดถอดลดลดออกไปเราก็ลองไปดูกันที่ไอตัวจิ้มจิ้มบวกพลังก็ได้หรือว่าจะเป็นตัวของเดียนชาก็ได้นะคะ อาจจะลดลงแล้วไปใส่ออเดอร์เพิ่มในการชุบก็ได้มันจะได้มีคอร์สพื้นที่ในการชุบที่ได้ไม่ต้องจ่าย counter blast หรือจะไปลดอะไรก็ได้ที่มันรู้สึกว่าอาอาจจะไม่จำเป็นมาก ซึ่ง promo จริงๆ อาจจะไม่ถึงขั้นใส่สี่หรอก เพราะว่าเราชุบได้ใช่ไหมอาจจะสักสองหรือสามใบก็ได้นะคะ เต็มที่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับ Deck Maelstrom นั่นเองนะจ๊ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกด like กดshare กด subscribe ช่อง AYAMA Capital ด้วยนั่นเองนะจ๊ะ แต่ถ้ายังไม่ชอบก็ไม่เป็นไรไว้ชอบเมื่อไหร่ค่อยกดให้พี่เอยานนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่เสียสละเวลาอันมีค่าส่วนตัวของทุกคนมาดูคลิปพี่เอยานนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันเปิดได ซี พี ศูนย์แปด นั่นเองนะจ๊ะบ๊ายบาย